สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้พ่อไสวพารวยก็ได้เดินทางมายังที่ดอนปู่ตานะครับเนาะ ดอนปู่ตาก็เลย แวะเข้ามา ชมบารมี คือข้างก่อนก็ดอนปู่ตานี่เคยโด่งดังมานะครับเนาะโด่งดังมาครั้งหนึ่ง หลายงวดติดกันนะครับเด้ออืมก็ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่ครับเนาะยังเข้ากันตลอดอยู่แต่ว่า คนก็บ่ใครได้ มา อ่าก็บ่แม่นคนเพิ่นก็มาเรื่อยนะครับแต่ว่าพ่อไสวพารวยก็บ่ค่อยได้มาทางนี้นะครับเนาะบ่ได้แวะมามื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วก็เลยบ่ให้พลาด ครับก็สิพาเข้าไปชมดอนปู่ตานะครับเนาะว่าอ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นไป อ่าได้ อิหยังขึ้นมาแหน่ได้ดีขนาดใดนะครับเนาะสำหรับเลขหอปู่เนาะครับเนาะอ่า อ่าก็มีเนาะครับเนาะก็เพิ่นก็คือสิได้กันหมดทุกคนแหละแต่ก่อนก็มีสองหอนะครับแต่หอในมันบ่ค่อยมีคนเข้าไปปานใด เอฟ ซี ครับนะเอาบัดนี้ส่วนศาลาหลังนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะโดยบุญโดยอ่าศรัทธาแรงศรัทธาของอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาชม อ่าได้ ซอยกันนะครับเนาะคนละไม้ละมือคนละเล็กละน้อยอ่า ได้สร้างซอยกันว่าต่อไปอันนี้บัดนี้ก็ เข้ากะเข้ามาชมนะครับเด้ออันนี้คืออยู่ในเขตของดอนปู่ตานะครับเนาะเมื่อกี้พ่อไสวกะ แวะไป บ้านพ่อจำมาเนาะครับบ้านพ่อจำมากะ บ่ เห็นเพิ่นว่าพ่อจำเพิ่นมาอยู่ดอนปู่ตานะครับเนาะกะเลยสิพาไปชม ในเขตดอนปู่ตานะครับว่าว่ามีผู้ใดอยู่กันแน่ มีไผมากันแน่เนาะครับเนาะเพิ่นมาขอโชคขอลาภบ่หรือมาอันใดนะครับเนาะไปตามพ่อไสวพารวยไปเอ้าขอสำคัญครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเพื่อ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่ เข้ามาชม คลิปของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะเฮาสิรำจะรวยไปด้วยกันโดยหาตัวดับตัวดีมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ไป ดอนปู่ตาครับที่ดอนปู่ตาครับผม อ่าครับเอฟซี
สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับสัญญาณ
ครับ อ่านี่คือ ปู่ตาเฮานะครับเนาะถือเป็นขึ้นว่าดอนปู่ตานะครับ
อาที่ว่ากล้องก็คือกล้องก็คือดียังสินะครับแต่ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆครับ
เอฟซี ครับ
ขอโทษหลายๆเด้อครับบ่ซัดก็ได้ครับ เน็ตบ่ดีบ่ไอ้แถวนี้ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเนาะ
รอนะครับเนาะเพราะว่าพ่อจ้ำเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่พี่น้อง สำหรับแนวทางก็รอติดตามกันกันว่าเป็น ออกมาตัวใด
ครับผม อืม
อันนี้ตัวเลขที่ยังบ่ทันออกเด้อครับอยู่นี่ก็มี
อืม
เอาสองเอาแสง
คือมืดแท้ล่ะโอ้เอา
เป็นอย่างนี้มันปรับแสงเองมัน
จังวะ เอาได้เข้าท่าแล้วบัดนี้ อ่า ครับ
เก้าสี่นี่ก็บ่ทันออกนี่เนาะตัวเลขอยู่นี่
เก้าสี่บ่ทันออกครับ แปดห้านี่ก็บ่ทันออกเนาะแต่ตั้งศาลมานี่เนาะ
แปดหาเออแต่ตั้งศาลมานี่บ่ทันออก
อ๋อ ครับ
เอาพี่น้องก็เอาไป
อืม
วิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อก็บ่แน่เนาะ
ครับผม
มาบอกได้หลายมือแล้วสามสี่มือแล้วแต่ว่ามาจุดธูปมันได้ตัวเดียวกันบัดนี้นั่นธูปนั่นจุดว่า
ครับผม
อืม
งั้นน่ะ
โอ้เป็น
ครับ
มันได้ตัวเดียวกัน
จังซั่นติพ่อจ้ำ
เออ เพราะว่าเพิ่นนั่นทางเมืองอุดรเพิ่นหลงทางมามาอยากมีโชคมีลาภมันเลย จุดธูปขอนำเพิ่นมันมันได้ตัวเดียวกันนะนี่บัดนี้
อืม
กับกับที่ย่าไปบอกกันน่ะ
เอ่อ
หกสี่เก้า
เออ นี่ย่าบอกน่ะ
อ่ามันก็ตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
มันได้ตัวเดียวกันคือว่าได้
ยาบอกหกสี่บอกพ่อจ้ำ
ย่าบอกตัวนี้แล้วผมบอกตัวนี้แล้วนี่ล่ะอันนี้กันไว้ซื่อๆเนี่ย
โอ้ ครับ โอ้ยถือกัน ปาดเลขยาหมดตัวนี่พี่น้อง
คือว่า มันจะเรื่องยา
อืม
แล้วอุ้มจักหน่อยมาให้ในความฝันน่ะ
ปาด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 
โอ้
อุ้มจักหน่อยมาให้
เพิ่นอุ้มเล็กน้อยมาให้
เออจักหน่อยผู้ชาย
ผู้ชายผู้หนึ่ง
ก็เอาน้ำเหล้าคือเก่านั่นอุ้มเอาน้ำเหล้าอยู่
โอ้ครับผม โอ้
เออ นู้นเราสิไปให้ปัญหาอีหยังซั่นนี้
อืม
แต่ว่างวดเรื่องนั้นงวดที่ผ่านมาผัดฝันว่างูใหญ่เกี่ยวกันมา
ครับ
อืม
อันเลี้ยวค้อนฟาดหัวมันก็ตายจงงองอยู่ ยายอยู่เฮียนบัดอันตีใส่เจ็ดหารถ
อ่า
เราก็ได้อยู่
มันก็มีโชคอยู่เนาะคุณแม่
ครับอืม
กับมันกับเพิ่นมาบอกแปดสองสิบหกเด้อมันก็ซ้ำกลับเอาก็ได้นอนบ่
ครับผม
อืมครับผม
ว้ายมันก็บอกถึงเลยแล้วเนาะ
ก็ซ้ำ
เออเราบอก
แปดสองสิบหก
เขาเต็มๆนะครับ
อืมแปดสองสิบหกเด้อว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่างวดนี้มันเพิ่นมาบอกตัวนี้ล่ะจะมันสิ
อืม
อืม
แม่นบ่แม่นเนาะ
อ่า
ครับผม อืม
เฮาก็ฝัน
ฝันโดนแล้วบอกพ่อจ
ฝันว่าได้สองสามมื้อแล้ว
อืม
ฝันแต่มื้อปู่ผาแดงมาปู่ผาแดงปู่ผาแดงเราก็ถามอยู่ข้อยก็บอกเราอยู่เลขตัวนี้
อืม
ำครับ
ปู่มื้อปู่ผาแดงมามื้อก่อนนี่บอก
ครับเมื่อก่อนนี่ครับ
เออเปียเราฟังนำอยู่
เมื่อพันทีพันไปล่ำอยู่บนเนาะ
เออ มันคลิปหลายแล้วมันนี่ก็เลยบ่ได้ออกบ่ได้ลง
ครับครับ
ครับ
นะ มันก็ได้ช่วงนี้คลิปนี่ล่ะ
แต่หัวแต่ได้พอกันมาเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มีโอกาสแวะพ่อจำเมื่อวานก็ได้เข้ามาคือกันเมื่อวานก็ได้
เดี๋ยวลงไปหน้าเนาะไปเฮ็ดหน้า มื้อนี้ก็ว่าสิไปหน้านี่เพิ่นบัดลงทางมามาอันเห็นเฮียนเขาจำอยู่ไสเนาะว่าซั่น
เออ ถามว่ามาถามพอดีดีกว่า
เออก็เลยได้ลงมาพาเพิ่นลงมา
ทะเบียนรถเพิ่น
ตัวใดพวกนี้บ่ได้เบิ่ง
เขียนทะเบียนลงน้ำในพ่อจ้ำ
ทะเบียน
ทะเบียนรถสำคัญนี่คือขั้นงวดก่อนที่มันหลงมามันออกเด้
เออ คันได้ลงมาสอบเป็นนี่
ครับ
ตัวใดทะเบียนตัวใดบ่ได้เบิ่งนี่
สอง
สองแปดเจ็ดครับ
เออ
ลองไปที่บ่
สองแปด
ครับ
โอ้เลขทะเบียนเนาะ
ครับสองแปดเจ็ดเพราะว่าเขียวที่แล้วพ่อจ้ำเขียนไว้ออกตัวหนาพอดีได้หกหนึ่งพอดีเลย
อืม ทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ทะเบียนรถที่เพิ่นลงมาสองบ่
สองแปดเจ็ดครับ
สองแปดเจ็ด
สองแปด
สอง
เจ็ด
ขั้นใดลงมาออกรถ
เออเออ
อืม
รถลงมาสอบสอบขึ้นนี่เนาะ
อืม
ครับ
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับผม
สองแปดเจ็ดนะครับเนาะ
เพราะว่าผู้ผู้ติดต่อเพิ่นมาจังซี่นะ
ครับ
ครับ
ต้องเบิ่ง
อ้าวบ่แน่เด้เนาะ
บ่แน่นะครับเนาะบ่แน่อาจจะ
ครับ
เป็นไปได้นะครับ
สองแปดเจ็ดเด้อพี่น้องทะเบียนรถที่หลงมานี่ครับ งวด
ลงไปไกลที่เพิ่นว่าไกลไปไกลไปนี่ไปฮอดเตาไหน้ำพังไปพุ่นน่ะกับงูกำลังอยู่
อื ม
อ๋อนะครับ
ไกลไปนี่อยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าดอนปู่อยู่นี่
<laughs> เออคนบ่บ่รู้คือบ่รู้เนาะพ่อเนาะ
งวด งวดก่อนนี่รถหลงมาเนาะพอจับเนาะ
เออก็ได้เว้าอยู่เนาะ
ครับ
หกหนึ่งเนาะ
ว่า
หกหนึ่งเลยนำหน้าทะเบียนขั้นนั้น
วัด
อืม
ก็ได้
อืม
ออกเลย
อืม
ออกหกหนึ่งงวดนี้นี่เลขงามเด้อพี่น้อง สองแปดเจ็ดนี่พี่น้องไปตัดเอาครับ
เออคันมักก็ค่อยเอาเนาะ
ครับ
ครับ
มันก็
ก็มีสองแปดสองเจ็ด
อืม
ก็ได้
แล้วว่าคนรถหลงมาสอบสอบบอกคือบ้านล่ะ
ครับ
ครับ
สอบมันหลายเที่ยแล้ว
เห็นหลายเทียพระเจ้าบอกให้ฟังเนาะมาออกสุเทียผลละแหม่
อืม เออ
ตั้งแต่ก่อนๆคือกัน
ตามหลงมาน่ะติ
ครับตามที่เบิ่งรถขั้นใดที่หลงมาดอนปูตาในสิมักสีออกปูอาจสิบันดาลให้
แม่นเพิ่นบ่เคยมาจักเที่ย เพิ่นเบิ่งแต่อยู่ในคลิปว่าซั่นเพิ่นถามหาอยู่
ครับ
ถามหาสอผ้าสวดหาเฮงมันทำไว้เบิดแล้วเพิ่นเบิ่งอยู่บ่
อืมครับ
ครับ
อ๋อเห็นบ่แจ้งบ่
คำถามหาช่องหวยก็มีประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
<laughs>
เนาะ
เออ
ช่องหวยเนาะครับเนาะก็
ครับ
เออเพิ่นก็สิถามหาซ่อมหวยคือว่านั่นล่ะ
มา กัน
ช่องหวยช่องดังๆก็มีมหาแห้งมี
นะครับเนาะ มักเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ
ครับ
มันเกิดกระบองแรกสร้างเนาะ
สอพระโชค
ครับผม
ผู้ใดก็อยากได้คือว่านั่นล่ะ
อืมเอ้ยถือที่เนาะพ่อรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เออแม่นของเฮ็ดหน้าปังเบิดปีก็ได้หมื่นสองหมื่นเนาะ
อืม
เออ
เพิ่นว่าไปฆ่าสิบปีก็บ่ท้อได้หวย
อันนี้ลง
อืม
ดีเที่ยนึงว่าซั่นบ่เพิ่นว่า
น่าสั่นเหรอครับพี่น้อง
อืม
ผู้ ผู้เพิ่นมามื้อมื้อใดมื้อวานนี่บ่เนาะ โอ้มื้อมื้อปู่พระแดงมานั่นบ่
ครับ
หลานเพิ่นไขมาได้ไสบุว่าให้ประจำเป่าให้เซากระหม่อง
อืม
ขี้ฮ้อนปานไฟเนาะแล้วตวนแล้วตวนเพิ่นตัวนี้
ครับ อืม
อันอ้ายแก้เสียอ้ายน้อยๆน่ะ
โอ้ครับครับที่
อืม
แมนอยู่นอนไข่อยู่นะ
เพิ่นมาเมื่อนั้น
แล้วตวนเลยว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิเป่าให้ว่าซั่นมาเป่าให้
แดงตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่
อืม
อยู่เรือน
พอจำเป้าให้
โอ้
ได้เซาให้เซากระ
เจ้าก็
อืม
หม่องว่า
โอ
อืม
้
มาเห็น
นะครับ
คักคักเนาะครับคักอีหลี
อยู่ไอ้น้อย
ขี้ฮ้อนปานไฟบายแล้วตวนแล้วตวนจักหน่อยอันนี้
อืม เออ
โอ้มีแต่ตัวเลขงามๆเด้อครับพี่น้องหกสี่หกเก้าโดยเฉพาะหกเก้านี่พี่น้องมีเท่าใดขายหน้าใส่เลยครับ
<laughs>
จังไหนจังวางสั่นค้รับผม
โอ ตรงใจตรงใจอาจารย์สอนแล้วครับ
เออ
ขายข้าวไหม้ใส่เลยบ่ครับ
เออขายเขาไม้โดดเขาไม้มีแต่อันขิงเนี่ยครับ
อ่า
หกสี่
มันหยาหลายปีนี่
เก้านะครับสี่ห้านะครับ
เออ
มันมีแต่ดอกไม้
แล้วก็หก
แนวมักมันบ่
มันมีแต่
ครับ
ส่วนตัวเลข
ดอกไม้
อืม
ทะเบียนรถที่เพิ่นลงมานะ
งวดนี้ตุ่มใส่เลยครับหกเก้าพี่น้องตัวเดียวโดด
สองแปดเจ็ด สองแปด
โอ้
อืม
เจ็ดนะครับเนาะ
ยฟันมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ๆ
เออ
ฟันธงให้เลยครับ
อาจารย์สอฟันมาแล้วเนาะครับเนาะเออ
เออ
มักหลายงวดว่างหันถือใจ
แต่มันก็อยู่ในนี้เด้อพี่น้องพิจารณา
อันนี้อันนี้
เพิ่นไหม
เบิ่ง
คือพ่อสอเพิ่นมักเนาะครับเนาะ
ครับ เลขมักเลขตรงใจครับ
<laughs>
มีแต่เรียกมักมันบ่
ครับตรงใจอาจารย์สอแล้วครับ ตัวนี้ปูไห่พอดีโอ้ย
ครับ
มันก็มาจุดธูปได้นำกันเนาะ
นี่เท่าใดกันมด อ่ามดมีแล้วเนาะ
มาได้
ครับ
จัดโลดจวดโลด
อืม
ทุ่มมดมีได้อครับพี่น้อง หกเก้า
<laughs>
จงไว้ทา
จัดนะครับข้าวจัดนะครับอาจจะประท่านนะครับเออ
จงไว้จะซื้ออาหารเย็นน้ำนั่นแหละครับ
เดี๋ยว
เออเขาบ่ต้องเอาขึ้นเหล้าเลยเนาะ แลนลวงหนวดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยลองเลย
ครับอืม
จัดตามอาจารย์สอสัน
เออ
<laughs> อืม
แลนลวงเฮียนเลยเนาะพี่น้อง
ได้แท้ละพี่น้องงวดนี้
จัดโลดพี่น้อง
ปูเพิ่นไห้แล้วพี่น้อง
เข้ากันเป๊ะบ่
เหล้า
โอ้ย
เหล้าบ่ต้องใส่เขาแล้ว
อืม
แม่นแม่น
เอาใส่เงินแทน
<chuckles> เอาเพิ่นเพิ่น
ใส่เงินแทนเลย
พี่น้องเอ้ยนะครับ
บ่มีให้เราเพิ่นบ่ใส่ดอกเหล้าทุกมื้อเพิ่นใส่สาง <laughs> ไปสางใหญ่เลย
ครับ
เออ
โกดังใหญ่ๆเออ
เพิ่นบ่มีหม้องเก็บ
นะครับเนาะตามนั้นแหละพี่น้อง
เออเพิ่นมีหม้องเก็บเพิ่นไปเก็บไว้ในโกดังพู้นน่ะ
หม้องเดียว
มื้อนี้ว่ามันนัดกันเนาะ
แม่นครับ
เห็นหลายช่องมื้อนี้
เอาเลขมันสิออกมันเป็นจังซี่ล่ะพยายาม
เอ อร่วมพ้นเนาะครับเนาะ
อืม
มื้อนี้ร่วมพ้นครับพี่น้องมื้อนี้มื้อ
ร่วมพ้น
รวมพลคนชอบหวย
มื้อโชคมื้อ ถือว่าโชคดีครับมื้อนี้ร่วมพ้น
เออ เออ
YouTube มาโดยที่บ่ได้นัดหมายอีกต่างหากครับ
ครับ
อืม
หลายช่อง
ปกติ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ
ปกติว่าสิลงไปหน้าเอาดิว่างั้น เตียงตัวไปหน้าแต่ผ้าก็ยังนุ่ง
<laughs> อืม
ผ้าไปหน้านี่เนี่ย
ครับผม
ยังเตียงนุ่งไปหน้า
เลี้ยวรถมาเจอพระจำพอดีเนาะจักสิตรงบ่ตรงแล้วครับมื้อนี้
อ่าตรงตรงเลยเตี้ย
โอ้ตรงคักตรงคัก
เออ
เป๊ะๆหกเก้า
ตรงใจครับ
เอาไปท้ายเอาบ่
ตัวเลขก็ตรงใจครับเอา
เอาไปท้ายเอาคักๆเด้อ
ครับผมอืมครับ
เอาพี่น้อง
ค่ะ
เอาเอา
แคปไว้เขียนไว้เด้อครับ
ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ
แคปไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ค่ะได้แล้วค่ะ
พิจารณาเบิ่งนะเป็นแนวทาง
พิจารณาเบิ่ง
ครับ
นะครับเด้อ
นะครับว่า
สวยๆครับ
เพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดนี้
แต่ว่าสวยกับ